ก็เป็นวันที่2นะครับ วันนี้เอาบีมขึ้นนะครับผม เหล็กมาเรียบร้อยนะครับผมมาส่งตอนบ่ายนะครับ เสริมนะครับผม ตัวบนเป็นเหล็กหน้าสีนะครับผมเป็นเหล็กกล่องนะครับ มาเสริมให้ได้ระดับกับ ตัวเดิมตัวนี้นะครับผม เป็นเหล็กดำนะครับผมแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ท่อน2นะครับผมเป็นเหล็กบีมหน้าสีนะครับผม ก็ทีมงานกำลังไล่เชื่อมนะครับ เดี๋ยวรอตามชมด้วยครับ ก็ตัวนี้ก็สำหรับ จะต่อนะครับผม จะทำการต่อนะครับ ผมก็เกียร์ปลายออกนิดนึงนะครับผม ให้มันกินถึง เนื้อเหล็กข้างในนะครับผม ถ้าไม่เกียร์มันก็จะติดแค่ด้านนอกนะครับผมมันก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แบบนี้ถ้าเกียร์มันก็จะเข้าถึงเนื้อเหล็กด้านในนะครับผมมันก็จะแข็งแรงดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับผม1เส้นนะครับ1คานนะครับผม เดี๋ยวอีก3คานนะครับ ริมนอกนะครับผมเขาจะเอาเป็นเหล็กกล่องหน้าสีนะครับเหล็กกล่องตัวนี้นะครับผม ก็เหล็กมาส่งช้านะครับผม บ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับผมเหล็กมาส่งนะครับวันนี้ทีมงานนอนทั้งวันนะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่องานนะผม 0930631167 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับ ก็หน้างานหลังนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม เขาจะขยับเสานะครับผม หลังนี้จะทำเป็น9ต้นเองนะครับ กว้าง4 คูณ 4นะครับผม กว้าง4เมตร ห้องนี้4เมตร อีกห้องนั้นก็4เมตรนะครับผมเป็น8เมตรนะครับความกว้าง แต่ความยาวไปด้านหลังนะครับผม7เมตรนะครับผม ห้องละ3เมตร5นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเชื่อมนะครับผม ผมต้องทำงานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอยเชื่อมนะครับผม ก็รอยเชื่อมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ รอยเชื่อมนะครับผม สวยๆนะครับ เห็นตามชมไปด้วยครับผม ก็ เริ่มใส่ด้านข้างแล้วนะครับ ใส่2ตัวกลางนะครับ กลางตัวรอบขา3อยู่นะครับผมและกลางบันไดนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเสาด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะเสริมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเอาเขาบอกว่าให้เอาเหล็กกล่องนะครับผม ใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ บีมเสริมแค่กลางนะครับผม แล้วก็กลางหน้าและกลาง ด้านข้างนะครับผม แล้วก็สำหรับด้านข้างเป็นเหล็กกล่อง หน้า5นะครับผมเป็นเหล็กดำนะครับหนาอย่างดีเลยนะครับผม ก็ค่ำแล้วนะครับผม แล้วก็ทีมงานยังทำกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับงานหน้างานหลังนี้นะครับผมก็ ดีดขึ้นเปลี่ยนเสานะครับผม เสริมคานบน และเทคานหน้าดินนะครับผม เสริมเป็นเหล็กบีมนะครับผมและเหล็กกล่องเหล็กดำนะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่องานนะผม 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม แล้วก็จะถ่ายดูให้เรื่อยๆนะครับ เหล็กมา สายเกินนะครับผมวันนี้ ถ้าเหล็กมาแต่เช้าก็ อาจจะเปลี่ยนเสร็จนะผมวันนี้ แต่วันนี้เหล็กมาช้ามากครับ 2 โมงเกือบบ่าย 2นะครับผมเหล็กค่อยมานะครับผม แต่ฝนตกตอนเช้านะครับทีมงานก็นอนกัน ก็ได้เพิ่งทำงานบ่าย 2นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมพรุ่งนี้ลุยต่อนะผมพรุ่งนี้น่าจะ เกือบเสร็จนะครับผม แล้วก็อีกมะรืนก็เป็นเทคานหน้าดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะคร่าวๆ ก็ทีมงานถอนเสาขึ้นนะครับผมถอนเสาเดิมนะครับ ก็จะเอา เสาใหม่ใส่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆอัปเดตหน้างานไปทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ